ท่านตัวแทนท่านนายอำเภอ ทาง บ้านโนนกลางมาหรือยัง บ้านโนนกลางบ้านบึงโขงหลง บึงโขงหลงมายัง ผู้ใหญ่หนุ่ย ก็ขอสวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับผม
ครับผม กราบเรียนท่านป.อาวุโสนะครับท่านนายกเทศมนตรีแล้วก็ท่านประธานเครือข่ายนะครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการประชุมนะครับในการแก้ไขปัญหา กรณีการรุกล้ำและก็การใช้ที่สาธารณประโยชน์นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็จะขอแนะนำนะครับทาง ของเทศบาลบึงโขงหลงและก็อำเภอนะครับเริ่มต้นนะครับท่านแรกนะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลบึงโขงหลงนะครับ ท่านวสันต์ชัยลาครับร้อยตำรวจโทวสันต์ชัยลาครับ ท่านต่อมานะครับ <laughs> ผมขออนุญาต ท่านต่อมานะครับท่านป.อาวุโส อำเภอบึงโขงหลงนะครับท่านธีรเชษฐ์เลื่อมใสนะครับท่านป.อาวุโสนะครับแล้วก็ท่านต่อมานะครับท่านปลัดเทศบาลตำบลบึงโขงหลงนะครับท่านวิภาคสารบัญครับ ท่านต่อมานะครับก็ท่านรองปลัดเทศบาลบึงโขงหลงนะครับท่านสุภลักษณ์คำสงครับ ท่านต่อมานะครับก็จะเป็นท่านหัวหน้าสำนักสปนะครับท่านนาวินหีมันครับ ท่านต่อมาก็จะเป็นหัวหน้าฝ่ายอำนวยการทั่วไปนะครับก็ท่านอัสดางอุ่นวิเศษครับ ท่านต่อมานะครับหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป นะครับก็ท่านวิวัฒน์บุญชาญครับ นะฮะอันนี้ที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ ท่านต่อมานะครับก็จะเป็นฝ่ายงานป้องกันนะครับท่าน เรืองฤทธิ์แสงอาทิตย์ครับ นะครับแล้วก็จะมีทางผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่หมู่หนึ่งนะครับท่านผู้ใหญ่หนุ่ยน้อยเสนานะครับ ครับแล้วก็จะเป็นผู้ใหญ่หมู่ที่10 12นะครับผู้ใหญ่ เดี๋ยวขออนุญาตดูชื่อท่านก่อนนะครับผู้ใหญ่ทองนะครับผู้ใหญ่ทองใจภักดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางทีมงานเทศบาลแล้วก็ทางอำเภอนะครับที่เข้าร่วมประชุมในการแก้ไขปัญหาในวันนี้นะครับแล้วก็ อีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นคนพื้นที่นะครับก็เป็นท่านสำรวยนะครับ อันนี้ท่านว่าที่ผู้สมัครสสนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็ ผมอาจจะเอ่ยชื่อหมดไม่ได้บางท่านผมอาจจะไม่คุ้นชื่อนะครับเดี๋ยวให้ท่านแนะนำชื่อก็ได้นะครับ ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบที่อยู่ในเขตพื้นที่นสลค่ะ ชื่อนางบุษกรกายสิทธิ์ค่ะ หน้าโรงพยาบาลค่ะ
ครับผมอีกท่านหนึ่งนะครับที่วันนี้เข้าร่วมประชุมด้วยนะครับก็ท่านเป็นเลขานุการนายกนะครับอบต.ชมพูพรนะครับท่านราเชนแสนบุญนะครับวันนี้ท่านก็ให้เกียรติมาร่วมประชุมด้วยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะขอเรียนเชิญทางฝ่ายทางประธานนะครับของ สมาคมต่อต้านการทุจริตนะครับแนะนำวันนี้ที่เข้าร่วมประชุมนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ ชัดชัยวงศ์ชูเลิศนะครับเป็นประธาน